ผมทำรูป Phutatchai
อ๋อ
ผมวาดรูปเองด้วยทุกคนอาจจะเห็นเนี่ยมันจะมีหัวใจ
มีรูปวาดเองด้วยมีรูปยิ้ม
ผมวาดเองด้วยฮะใช่ครับ
นี่เป็นการวาดรูปยิ้มและรูปหัวใจใส่มาให้ด้วยแล้วก็เติมเขาให้กับน้อง Phutatchai ด้วย
เติมเขาเติมเขาด้วยฮะ
อ้าวน้อง Phutatchai ฮะวาดรูปน้องคอปเปอร์เป็นไงบ้าง
ครับก็อยู่ในขั้นตอนการเรียนรู้ครับ ก็ มันผิดพลาดกันได้ครับ แต่ว่าผมก็ชอบนะ เพราะว่ามันมองแล้วมันสบายตา มันไม่ต้องแบบมีสีสันเยอะแยะครับผมรู้สึกว่าแบบ มันก็สบายตาดีที่แบบเราเห็นแบบภาพขาวๆแล้วก็มีรูปคอปเปอร์แล้วที่ผมใส่รูปแมวมาด้วยนะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าคอปเปอร์ยืนอยู่คนเดียวเดี๋ยวเหงาก็เลยเอาน้องแมวมาไว้ข้างๆครับ
นี่ใส่น้องแมวไปให้ด้วย
อ่า
ระหว่างนี้นะครับแฟนๆสามารถวิเคราะห์แล้วก็ทำการโหวตได้เลยนะฮะจากการตอบของเขาจากการเห็นภาพโหวตได้เลยนะตอนนี้นะอ่ะมาทางฝั่งโอเชียนบลูบ้าง รูปของ น้องฮาร์ดก่อน
ครับ ของฮะ
นี่เราแต่งรูปตัวเองใช่ไหม
ใช่ใช่แต่งตัวเองครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เน้นความเป็นแบบครอบครัวครับ
เน้นความเป็นครอบครัว
<laughs> คือมีครบทุกคนแล้วก็จริงๆอะฮาร์ดอยากเติมเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องหัวให้ครบทุกคนเลยแต่ว่าฮาร์ดถ่ายมาไม่ครบ ใช่
แต่ถ่ายมาไม่ครบแต่ก็เกือบครบแล้วแหละนะฮะ
มีสองคนเป็นมีเติมผีเสื้อบนหัวเปอร์กับดอกไม้บนทัชชัยครับ
นี่ก็ต้องบอกว่าสวยมากนะฮะมีศิลปะที่น่ารักเลยแหละมาที่จินวุคครับปิดท้ายของเราพอน้องจินวุคพูดจบปุ๊บผมจะปิดโหวตทันทีเลยนะ
ครับ อ่า
มาเชิญครับ
นะครับ ก็ฝากโหวตให้ด้วยนะครับ แล้วก็ รูปผมจะมีความแบบว่า มี background เป็นสีอะไรอ่ะ
background สีออก
Purple
ม่วง
อ๋อสีม่วงครับแล้วก็
ม่วงฟ้าไหมฮะ
ผมถ่าย background ของ props ของที่นี่แบบดอกไม้กับผีเสื้อมาตกแต่ง
โอ
แล้วก็
้
จะใช้ฟอนต์ที่แบบไม่ปกติเท่าไหร่ไงๆก็ได้ใช้แอปนี้ก็ใช้ฟอนต์ที่พิเศษสำหรับเขา แล้วก็ไปใช้ให้ OPPO Reno11 F 5G ครับ แล้วก็ พอเมื่อกี้เลื่อนรูปแล้วก็เปอร์บอกว่า เฮ้ย ไม่ใช้รูปนี้เหรอ ซึ่งคือรูปที่มีหน้าเขา ผมก็เลยแบบงั้นเอาไปแปะให้ก็ได้
อ๋อ เอามาให้หน่อย
พอแปะรูปภูกับเปอร์แล้วก็ขาดพี่ฮาร์ทคนเดียวผมก็เลยไปหารูปที่มีพี่ฮาร์ทมาแปะเพิ่มฮะ
อ่
สุด
ครบเลย
า
ยอด
ใช่ครับ
ฮะ
คอนเซปต์ของเขาทั้งรูปแล้วก็คอนเซปต์เขาดีมากๆขอเสียงปรบมือด้วยครับ เพราะตอนนี้ บอกเลยว่าตอนนี้แฟนๆโหวตกันให้เต็มที่ผมจะนับเวลานะฮะ11 10
10
9
9
9
8
8
8
7
7
7 6
6
5
5 4 3
4 3
2 1
2 1 หมดเวลา
เย้
ปิดโหวตนะครับสำหรับเกมที่2นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครชนะนะครับเพราะเราจะตัดสินกันที่เกมสุดท้ายครับมาเกมนี้นะฮะมีชื่อเกมว่า
ฮะ
ตัดรูปป่วนกวนสนุกกับ Smart Image Matching
กูก็ยัง
คุณอาจจะคิดว่าเกมเราเนี่ยจบไปตั้งแต่เกมที่2แล้วแต่รอบนี้นี่คือตัดสินของจริงฮะชนะก็ชนะเลย
โอ้ย
แพ้โดนบทลงโทษแน่นอนฮะเกมของเราง่ายมากๆก่อนอื่นเมื่อกี้คุณเริ่มไปก่อนแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ฮะ
รอบนี้
เริ่
เริ่มอีกไหม
ม
ไม่เป็นไรนะฮะ
เอาไม่เอาแล้วนะ
ศึกษาขอศึกษาบ้างฮะรอบนี้
ขอศึกษาบ้างแสดงว่าคุณจะให้เขาเริ่มก่อน
อ่
ใช่ฮะ
นะรอบนี้ครับให้ทีมนี้เริ่มก่อนเรายังคงอยู่ใน
เอาละ
เอาละ
ฟังก์ชันของ Smart Image Matting อยู่นะครับโดยการที่ เราให้ทีมคุณเลือกก่อนดังนั้นคุณได้เปรียบในเกมนี้ฮะเพราะว่าคุณจะได้เลือก background ก่อน
อ่า
และก็ได้เลือก keyword ตาม ก่อนนะฮะเพราะผมถามแล้วนะให้คุณเริ่มก่อนนะเขาให้คุณเริ่มก่อนนะฮะ
ครับผม
เริ่มก่อนไหม
ไม่เป็นไรฮะ
อ่าโอเค
ไม่เป็นไรนะฮะมาเรามาดู background ก่อน
ไอ
ทีม Ocean Blue ครับ
้
เริ่มต้นก่อนเลยคุณจะเลือก background ไหนฮะ ผมขออนุญาตนะคลี่ออกมาให้ดูนะ
ได้ครับ
นี่มีรูปแมว มีน้องนกกระจอกเทศนะฮะมีรูปนิ้วมือมีรูปหน้ายิ้ม นะฮะแล้วก็มีรูปน้องยีราฟครับ
อืม ครับ
ครับผม
ให้เลือกหนึ่งรูปมา
หาเอารูปนิ้วก็ได้ครับ
รูปนิ้วนะฮะดึงไปเลย
นิ้ว
รูปนิ้วนะครับ
ว่าน่าจะทำอะไร
ทีม Color Purple ครับ
ครับผม
เลือกอันไหนฮะ
เพื่อเอาเหมียวแน่นอน
ขอลองดูดิ
เพื่อใช่เหรอไม่ใช่แล้วอันนั้นอ่ะ
เลือกมาหนึ่งรูปนะเอาที่เราชอบ
เอาไหนภู
ทำไมอันนี้มันคุ้นๆ
อันนี้คุณ เอาเหมียวเหรอ
อ๋อ
คุ้นๆอยู่ในอันรูปเมื่อกี้
โอ้เป็นแฟนใบ้ให้ขนาดนี้นะเมียวเมียวเมียว
อ่ะครับเหมียวครับเอาเหมียวครับ
น้องแมว
เหมียว
หลังจากนั้นครับทีมที่เริ่มก่อนนะฮะจะได้ทำการเลือก keyword ครับซึ่ง keyword ของเรามีอยู่4ข้อให้เลือกหมายเลขครับเอาหมายเลขไหนดี
อืม เอาเลขสี่ครับฮาชอบเลขสี่
หมายเลข4นะฮะ เปิดเลยนะ Smart Image Matting นะฮะหมายเลข4ได้แก่
ครับ ทำถึง
keyword ทำถึง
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 ลองวิเคราะห์หน่อยครับว่าทำถึงหมายความอะไรครับหมายความว่าอะไรครับ
จินทำถึงแปลว่าอะไร
ทำถึงอะครับก็แบบว่าสมมติผม คือ
เมื่อกี้อย่างเมื่อกี้คุณไดคัตออกมาได้ดีมาก
อ้าวรู้ละ
อ่า
ในรายการเคยโชว์เพลงซอมเบิงยุด ผู้สาวขาเลาะใช่
อ่า
ผู้สาวขาเลาะ
ครับ แล้วก็คือผมเป็นคนเกาหลีไงมันอาจจะยากสำหรับผมภาษาอะไรอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมพูดได้ชัดมากครับ
สำหรับเรา
อ่า
ก็แบบทำถึงคนเกาหลีจินวุคทำถึงเว้ยอะไรเงี้ย
ทำถึง
อ่
นี่
เออ
า
ถูกต้อง
ใช่
ก็คือดี
ใช่ฮะ
คือดีคือออกมาดีมากๆนั่นเองทำ
อ่า
ใช่ครับ
ถึง ทางฝั่งของ Color Purple ครับเลือกมา1 keyword ครับ
ครับ
เลขอะไรฮะ
อันไหนดี
Smart Image Matting
อันไหนอันนี้เหรอเบอร์ไหนดีฮะ
เบอร์2ครับ
I choose Smart Image Matting
โอ้
Very good right now.
ดึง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 เลยฮะ
Yeah, you can ดึง
you can ดึง
นะฮะ you can ดึง
คือที่
คือที่ ความหมายคืออะไรครับลองวิเคราะห์คือที่
คือที่
คือที่อะแบบ
คือที่สุด
คือที่
คือที่ คือที่สุด
คือที่สุดนะโอเคความหมายคือที่สุดนั่นเอง
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องทำออกมาคือรอบนี้ครับด้วยทำยังไงก็ได้ให้ตรงกับ keyword ของคุณและ background ที่คุณเลือกไปจะเป็น background เมื่อสักครู่นี้จะเป็นสีขาวถูกไหมฮะ
ครับผม
รอบนี้ให้คุณเอารูปเหล่านี้มาเป็น background
อ๋อ
เอามาเป็น background นะฮะแล้วก็ทำให้ตรงกับ keyword ที่คุณได้
อ๋อ
คือที่ทำถึง เล่นเป็นทีม แข่งเป็นทีมเลยรอบนี้ พร้อมนะครับผมให้เวลาคุณรอบนี้แบบเอาจริงเลยนะ
ยืนแบบนี้
2 นาทีพอ2 นาที
อ๋อคือเรา
2 นาทีนะ
ทำรูปเดียว
ทำให้ถึง
ใช่
เล่นเป็นทีม คนละเครื่องเลยรอบนี้พร้อมนะครับ
เดี๋ยว
ขออนุญาตนะฮะโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งอยู่ตรงไหนฮะ อีกเครื่องหนึ่ง
ครับ
เครื่องนึงอยู่นี่เปล่าเนี่ย
อยู่ในฮะ
อ๋อแบ่งอ๋อโอเคฮะแบ่งให้เพื่อนได้เลยฮะให้เพื่อนได้เลยนะฮะ ชอบมากนะฮะทีม Ocean Blue แต่ให้ Ocean Blue กับทีม Color Purple นะฮะ เอามา1รูปตัดสินเลย
ครับ
1รูปที่ดีที่สุดตัดสินเลย
ช่วยกันเลย
พร้อมนะครับช่วยกันในทีม
มาครับ
ช่วยกันในทีมนะ
เริ่มเลยพร้อมกันเลยฮะ
พร้อมเลยนะเริ่มเล่นพร้อมกันเลย 3 2 1 เริ่มครับมานี่เอาล่ะเริ่มแล้ว
เต็มตัว เอาไป
เอามารอบนี้แข่งกันให้เห็นไปเลย
เฮ้ยขอดูรูปก่อนขอดูรูปก่อน
คนละเครื่องมาเอาป้ายมาให้ผมมาเอาป้ายมาให้ผม
ครับ
เดี๋ยวผมเอา background ไปเก็บให้มาขออนุญาตนะฮะมาเอาป้ายมาให้ผม
โอ้ยโทษ
เก็บให้ โอเค
เอาดอกนี้ไหมเอาดอกนี้
เอาสิเอาสิภาพความน่ารักแบบนี้
ไป
เอามาถ่ายตรงนี้นะฮะ
ทำคันว่าเลย
เน้นเอาเป็นรูปหน้า เน้นเป็นรูปหน้าเรา ย้ำนะฮะว่าเวลามีแค่2 นาทีนะครับ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว30 วินาทีครับโอ้เวลาช่างผ่านไปรวดเร็วมากๆนะครับกับแฮชแท็กที่อยากจะฝากทุกๆคนด้วยนะครับภาพน่ารักน่ารักแบบนี้อย่าลืม capture มาแล้วก็ร่วมกันเล่นแฮชแท็กนะครับ Oppo Reno 11 F X Bus ครับ นี่เอาล่ะได้รูปแล้วเหรอได้รูปแล้วเหรอ
ไปทำครับไปทำครับ
ได้รูปแล้วเหรอ
ครับผม
ให้ตรงกับ keyword เราด้วยนะ คนหนึ่งคือทำถึงอีกคนหนึ่งคือที่
ใช่ใช่
คือที่กับทำถึงนะ มาฮะเอาล่ะระหว่างนี้ที่น้องกำลังแบบว่าขมักเขม้นอยู่นะครับ เรียกได้ว่าฟังก์ชันที่น้องใช้คือ Smart Image Matting นะฮะเป็นการตัดต่อภาพทำมีมตลกๆนะครับที่ต้องบอกว่าน่ารักสุดๆเรียกได้ว่าไม่ยุ่งยากไม่ต้องใช้คอมในการตัดภาพเลยนะครับ
ไม่ต้องไดคัดกันปะ
ตอนนี้นะฮะเวลาเราผ่านไปไวมากเหลือ1 นาทีครับ
1 นาที
1 นาทีครับ มา1 นาทีฮะ
ไม่เห็นเท้าพี่ถ่าย
แฟนๆครับขอเสียงกรี๊ดให้กำลังใจหน่อยเร็ว มา
ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
ตอนนี้นะฮะ ต้องบอกน้องจินวุคก่อนนะฮะ
คุกเข่าคุกเข่า
คำว่าทำถึงอาจจะไม่พอนะฮะต้องทำให้ทันด้วยนะครับ มา เอาเสีย นี่เจอน้องคอปเปอร์ใช้ท่าไม้ตายนะฮะเอามา
1 2 3 1 2 3
1 นาที1 นาที
1 นาทีไม่ถึง1 นาทีแล้วฮะตอนนี้40 วินาทีครับ
เฮ้ยเอารูปไหน
40 วินาที
นี่รูปเดียว
มาฮะต้องไวมากๆนะฮะตอนนี้ เรียกได้ว่าใกล้แล้ว เอาละฮะ30 วินาทีครับ โอ้โหเวลาผ่านไปไวมาก30 วินาที
ก่อน
อันนี้เมื่อกี้
<laughs> โอเคฮะโอเค10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา ระหว่างนี้ที่รอภาพขึ้นเอางี้ฮะผมต้องบอกว่าเกมเนี่ยของเรามันกระชับมากๆกระชั้นมากๆจริงๆนะฮะดังนั้นเราจะขออนุญาตทำการตัดสินเลย ว่าทีมไหนเป็นทีมผู้ชนะฮะ
เนี่ย
ทีมไหนเป็นผู้ชนะนะฮะเอางี้สำหรับเกมนี้เนี่ยผมจะดูความสามัคคีของพวกคุณเนี่ยว่าแบบเฮ้ยคุณเร่งรีบมากน้อยแค่ไหน
ครับ
คะแนนตัดสินของเราออกมาแล้วนะครับ
อ๋อมาแล้ว
คุณอยากรู้ไหมฮะว่าทีมไหนผู้ชนะฮะ
ครับ
ขอเสียงกรี๊ดที่ดังที่สุดนะครับทีมที่ชนะได้แก่
ได้แก่
ได้แก่
เอามาทึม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 
จับมือจับมือ
ทึมทึมทึมทีมที่ชนะได้แก่โคโรเพอเพ เอาละ
Thank you
ดีใจด้วยนะฮะกับทีมที่ชนะแล้วก็เหมือนทีมผู้แพ้ก็ไม่ได้เสียใจอะไรนะฮะดีใจเหมือนกัน
เย้
ปรบมือครับดังนั้นบทลงโทษของเรานี่ง่ายมากๆสำหรับทีมที่แพ้นะครับมาที่ บทลงโทษนี้ครับ Dance Portrait ไทยยังโปรเต้นอย่างปัง
เต้น
เดี๋ยวเราจะมีเพลงให้มาเลยฮะทีมผู้แพ้ขึ้นหน้ามาเลยแล้วเราจะปิดไลฟ์ไปพร้อมกันนะฮะ เพลง
เต้นเพลงอะไรอ่ะ
music มาฮะคุณเต้นเอาให้เต็มที่เอาให้จัดจ้านเอาให้สมกับความเป็นพวกคุณทั้งสองคน
ไม่ใช่เพลงเราเหรอฮะ
เต้นเลยฮะ
ไม่ใช่เพลงเราที่หาย
มาเร็ว โยกครับไป
มาเต้นมาเต้น
ว่า เอ้ย ไปพู ล้ำ
มาส่งต่อส่งต่อ เต้นเลยเอาเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์นี้ไปนะครับ
ต้องหน้านิ่งต้องหน้านิ่ง
น่ารักน่ารักแบบนี้ เอามา วันนี้ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่น่ารักและลืมชมแล้วนะครับเรียกได้ว่ารับชมไลฟ์เรา
เต้นด้วยเต้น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 
เอ้ย
เยอะ
ไป
ไปไปไป
ขอโชว์ Oppo Reno หน่อยเร็ว มา
Oppo
Yeah
เร็วขอท่าหนึ่งขอท่าหนึ่ง
ท่าหนึ่ง
ขอท่าหนึ่ง
เมื่อกี้เพิ่งคิดอันนี้ไป
มา
อ้าวงั้นขอท่าหนึ่ง
พร้อมนะฮะมาปิดท้ายด้วย Oppo Reno 11 F 5G แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
โอเค
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ น่ารักมากๆบ๊ายบายกล้องหน่อยเร็ว โอ้โห นี่ น่ารักมาก ๆ ครับ